Okay, good morning all my students. Okay, okay. Uh, I feel really sorry that I cannot teach you in real time because I have something to do. But I think I have to make the video for you. Uh, I'm not sure that it will be the good video or not. But if you don't understand anything, you can ask me. Okay? ก็สวัสดีตอนเช้านักเรียนทุกคนนะครับ แต่ของครูตอนนี้ก็คงไม่เช้านะ เพราะครูอัดตอนกลางคืน โอเค คราวนี้เนี่ยก็คือว่าครูคุณครูคริสต้องขอโทษด้วยนะ ที่คุณครูคริสเนี่ยไม่สามารถที่จะไปสอนนักเรียนได้นะครับ ตามตารางเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะครับ คราวนี้คุณครูคริสก็เลยคิดว่าเออในเมื่อสอนตามตารางเวลาไม่ได้เนี่ย คุณครูคริสก็เลยขออัดวิดีโอในการสอนแทนละกันนะครับ แต่ว่าในการอัดวิดีโอเนี่ยข้อจำกัดมันก็เยอะมากนะครับหนึ่งแหละ ตอนนี้ครูคิดว่าเนี่ยวิดีโอของครูนะครับมันอาจจะกระตุก เพราะว่าคอมของครูคิดมันสเปคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สองคืออรรถรสมันอาจจะน้อยลง เพราะว่าครูคิดอัดอันเนี้ยรอบที่ร้อยแล้วมั้ง <laughs> นะครับ ก็อู้ตื่นเต้นนะมันมันตื่นเต้นนะครับในการอัดวิดีโอเนี่ยเออก็เพิ่ง แต่ก่อนอัดวิดีโอเนี่ยประมาณ สองสาม รอบก็ผ่าน แต่ทุกวันนี้ดูรู้สึกว่าแก่ขึ้น ก็เลยเออใช้เวลาหลายรอบนะครับ หลายรอบมากนะครับ โอเค ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับครูคิดมีบางอย่างที่ต้องทำเอาง่ายก็คือไปฉีดวัคซีนนั่นแหละนะครับ ไปฉีดวัคซีนกันโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลยมันจะต้องใช้เวลาในการไปเข้าคิวโน่นนั่นนี่ อ่าโอเค ก็ไม่สามารถที่จะมาสอนแบบเรียลไทม์ได้นะครับ อ่างั้นเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ เพราะว่าวิดีโอนี่ถ้าทำเยอะมันน่าเบื่อ ฉะนั้นเราก็ไปเลยเนาะ อ่าเริ่ม let's start กันนะครับ อ่าคุณครูคิดขอย้อนก่อนนะครับว่าในวันจันทร์เนี่ยที่โรงเรียนเราเปิดนะครับ ก่อนที่โรงเรียนเราจะปิดเนี่ย อ่านักเรียนมาตอนนักเรียนป .สี่ มาในวันนั้นเนี่ยไม่กี่คน ฉะนั้นคุณครูก็เลยจัดคุณครูก็เลยจัดวิธีการรวมห้องกันใช่ไหม คราวนี้ด้วยความที่รวมห้องเนี่ยบางคนเอาหนังสือมา บางคนไม่เอาหนังสือมา คุณครูคิดก็เลยทบทวนคำศัพท์เก่าก่อน แล้วก็เริ่มสอนคำศัพท์ใหม่ไปทั้งหมด สี่คำนะครับ เริ่มจากคำแรกนะครับ นั่นก็คือคำว่า there is แปลว่ามีนะครับ คำที่สอง there are แปลว่ามีเหมือนกัน There was ก็แปลว่ามี สุดท้าย there were ก็แปลว่ามีเหมือนกัน อ่ะคราวนี้ เอ้าครู there is ก็มี there are ก็มี there was ก็มี there were ก็มี มันแปลว่ามีเหมือนกัน มันต่างกันยังไง อ่า มันต่างกันอย่างนี้ครับ เรามาเริ่มจากคำว่า there is ก่อนนะลูก there is แปลว่ามี แต่มีแค่หนึ่งสิ่ง และหนึ่งสิ่งนั้นเนี่ย เป็นการบอกเล่าในปัจจุบัน ต่างกับ there was ที่แปลว่ามีเหมือนกัน แล้วก็มีหนึ่งสิ่งด้วย แต่ there was เนี่ยใช้ในอดีตนะครับ there was เนี่ยใช้ในอดีต ส่วน there are แปลว่ามี มีหลายสิ่ง ใช้ในปัจจุบัน There were แปลว่ามี มีหลายสิ่ง แต่ใช้ในอดีต ภาษาอังกฤษเนี่ยจะต่างจากภาษาไทยตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่าภาษาอังกฤษจะแบ่งกาลเวลาหลักๆ ออกเป็นทั้งหมด สาม กาลเวลา นั่นก็คือจะมีปัจจุบัน อดีต และอนาคต คำกริยาตัวเดียวกัน หรือคำศัพท์คำเดียวกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนกาลเวลาใช้เนี่ย จะมีการเปลี่ยนรูป เช่น there is ตัวนี้นะ there is ตัวนี้นะครับ ที่แปลว่ามีเนี่ย เห็นไหม there is แปลว่ามี แต่พอ there is ใช้กับปัจจุบันถูกไหมครับ แต่พอเวลามันเป็นอดีตปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนคำว่า is เป็นคำว่า was เห็นไหมลูก เห็นไหม มันจะเปลี่ยนจาก is เป็น was มันก็เลยแปลว่ามีหนึ่งสิ่งเหมือนกัน ทั้งสองคำนี้ก็เลยแปลว่ามีหนึ่งสิ่งเหมือนกัน แต่ there is ใช้กับปัจจุบัน there were ใช้กับอดีต เหมือนกับ there are กับโอ้ขอโทษ เมื่อกี้ there was เนาะ เหมือนกับ there are กับ there were there are นี่แปลว่ามีเหมือนกัน แต่มีหลายสิ่ง There were ก็มีหลายสิ่ง แต่ there are ใช้กับปัจจุบัน ส่วน there were ใช้กับอดีต โอเคเนาะ เราเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ สี่คำนะครับ นั่นก็คือ there is there are there was แล้วก็ there were ทั้ง สี่คำเนี่ยแปลว่ามีเหมือนกัน There is กับ there was แปลว่ามีหนึ่งสิ่ง แต่ there is ใช้กับปัจจุบัน there was ใช้กับอดีต There are กับ there were แปลว่ามีเหมือนกัน แต่ทั้งสองอันนี้ใช้กับการมีหลายสิ่ง อันนึงใช้กับปัจจุบันและอันนึงใช้กับอดีต โอเคเนาะอ่ะงั้นครูคริสขอข้ามไปเลยนะครับ คราวนี้เนี่ย พอเราเรียนรู้เรื่อง there is there are there was there were แล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยคุณครูคริสอยากให้นักเรียนเปิดหนังสือตัว Pupil's Book นะครับ เปิดหนังสือ Pupil's Book on page sixteen ให้เปิดหนังสือนักเรียนนะครับ หรือ Pupil's Book เนี่ย เปิดไปในหน้า สิบหก อ่ะ ถ้าใครไม่ทันนะครับ นักเรียนกด pause ได้นะครับ หรือกดหยุดได้นะครับ แล้วก็ไปหยิบหนังสือมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะ แต่ว่าเวลาเรียนกับครูคริสนะครับ ถ้าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณครูคริสเนี่ยเวลาสอนเนี่ยก็อยากจะให้เตรียมทั้ง สาม อย่างเลยนะ ทั้งหนังสือแบบ Pupil's Book Workbook แล้วก็สมุด ถูกไหมลูก ก็อยากให้เตรียมทั้ง สาม อย่างนี้ไว้กับตัวนะครับ เวลาเรียนกับครูคริส อ่าคราวนี้เนี่ย เมื่อนักเรียนเปิดมาในหน้าที่ สิบหก แล้วเนี่ย on page sixteen แล้วเรียบร้อยเนี่ย ข้างบนหน้านะครับ มันจะเริ่มด้วยคำว่า reading ก็คือให้อ่านนะครับ reading อะไร เขาบอกว่า read Bill's email then write the words ให้อ่านอีเมลของบิลนะลูก หลังจากนั้นลงไปเติมคำข้างล่าง ลูกจะเห็นว่าหลังจากไอ้ข้อความที่คุณครูคิดเอามาเนี่ย ข้างล่างในหน้า สิบหก เนี่ย มันจะมีคำถามอีกประมาณสัก หก ข้อนะครับ แต่คราวนี้เรามาอ่านข้อความซะก่อนนะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดใครไม่ทันคุณกดหยุดก่อน แล้วคุณก็จดคำศัพท์นะครับ เออ ครูคิดขอย้ำนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดครูคริสอธิบายคำศัพท์ไหนแล้วเนี่ย นักเรียนไม่ทัน ให้นักเรียนกดหยุดและจดคำศัพท์ลงไปนะครับ จดลงไปในสมุดหรือจดลงไปในกระดาษก็ได้ ถ้านักเรียนคนไหนไม่ได้เอาสมุดกลับบ้าน ก็จดลงไปในกระดาษก่อน แล้วก็สอดไว้กับในหน้าที่ สิบหก นี้เลย วันไหนที่เปิดเทอมมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะครับ ไม่ใช่เปิดเทอม วันไหนที่โรงเรียนเปิดมาทำการเรียนการสอนตามปกติเนี่ย นักเรียนก็เอากระดาษนั้นนะไปลอกใส่สมุด โอเค แล้วก็เอาแผ่นกระดาษนั้นสอดไว้เวลานักเรียนอ่านสอบนะครับ จะได้รู้ว่า อ๋อ มันมีคำศัพท์คำนี้นะ มีความหมายแบบนี้ เวลาอ่านเนื้อเรื่องอะไรจะได้จำได้นะครับ โอเคนะครับ งั้นครูคิดไปเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ move to next page โอเค อ่ะ คราวนี้ของหน้าต่อไปของครูคิดเนี่ย ครูคิดก็เลยแกะเอาข้อความตรงนี้นะครับ มาอธิบายเนี่ย ข้อความตรงนี้นะ เริ่มตั้งแต่คำว่า dear Tom เนี่ยครับ dear Tom เนี่ยครับ นี่ dear Tom โอเคเนาะ dear dear ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าที่รักอย่างเดียวนะ dear ตัวนี้มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งแปลว่าที่รัก you are my dear ก็คือคุณคุณคือที่รักของฉัน โอเค แต่ถ้าเกิด dear Tom ไม่ใช่ที่รักทอมนะ dear Tom แปลว่าส่งถึงทอมนะครับ อีกความหมายหนึ่งจะแปลว่าถึงนะครับ dear Tom ก็คือถึงทอมนะครับ อ่า ประโยคแรกเขาบอกว่า we watched a film about the old school today. We watched a film about the old school today. We แปลว่าพวกเรา watch นะครับ W A T C H watch watch ตัวนี้แปลว่าดู เติม ed ออกเสียงถือ watch ตัวนี้แปลว่าดู แต่ดูในอดีต watch a film ก็แปลว่าวิดีโอในทุกวันนี้เนาะ We watch a film ก็คือเราดูวิดีโอ about the old school today ก็คือดูโรงเรียนเก่านะครับ ในวันนี้ today ก็แปลวันนี้นะครับ The old school นะครับ ก็คือโรงเรียนเก่าเนี้ย โรงเรียนเนี้ยที่เก่าที่เขากำลังดูนะครับ was very small โรงเรียนเก่าเนี่ยเล็กมากเลยนะครับ The old school building The old school building building แปลว่าตึก ตึกของโรงเรียนเก่านะครับ The old school building was fifteen years old ตึกของโรงเรียนเก่านี้นะครับ มีอายุทั้งหมด สิบห้า ปีโดยประมาณ สิบห้า ปีเนาะ เขาบอกว่า there were เนี่ยมาละคำที่เราคุ้นเคยเมื่อกี้ There were only two floors in the old school. There were only two floors in the old school. อ่า there were เรารู้อยู่แล้วเนาะ แปลว่ามี only แปลว่าเพียงแค่ two floors มีแค่อะไรสองสองอะไร floors แปลว่าชั้น มีแค่สองชั้น in the old school มีแค่สองชั้นเท่านั้นในโรงเรียนเดิม There were five classrooms. There were five classrooms. และมีอะไรอีก Five classrooms ตัวนี้ก็คือมีห้องเรียนอีก ห้า ห้อง And they were on the first floor. อ่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งแปลประโยคนี้นะ And they were on the first floor. เดี๋ยวครูคิดจะอธิบายทีหลังนะครับ There weren't any bookcases in the classrooms. แปลว่าไม่มีชั้นหนังสือเลย อยู่ในห้องเรียนนะครับ Bookcase ตัวนี้นะครับ แปลว่า bookcase แปลว่าชั้นวางหนังสือนะครับ โอเคเนาะ The teacher's rooms was on the ground floor. The teacher's room อันนี้แปลว่า ห้องทำงานของคุณครูนะครับ The teacher's room was on the ground floor. ห้องทำงานของคุณครูเนี่ย อยู่ที่ ground floor โอเค คราวนี้คุณครูคริสจะเอาขออธิบายนะครับ ถ้าย้อนกลับไปประมาณ สอง อาทิตย์ก่อนเนี่ย คุณครูคริสสอนว่าชั้นหนึ่งเนี่ย ในภาษาอังกฤษจะมี สองคำใช่ไหม คือคำแรกคือคำว่า ground floor คำที่สองคือคำว่า first floor ใช่ไหม แต่ครูคิดน่ะขอโทษอย่างหนึ่งเลย อันนี้ต้องขอโทษเลยนะครับ ครูคิดลืมคิดไปพอดี ถ้ามันเป็นอังกฤษแบบอังกฤษนะลูก ถ้ามันเป็นอังกฤษแบบอังกฤษนะครับ ชั้นแรกที่อยู่ติดกับพื้นดินเนี่ย ชั้นแรกที่อยู่ติดกับพื้นดินนะครับ ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษจะใช้คำว่า ground floor แต่ถ้าเกิดหลังจากพื้นชั้นที่มันติดจากพื้นดินใช่ไหม เป็นชั้นถัดไปเนี่ย ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษเขาจะเรียกว่า first floor โอเคนะ ถ้าเป็นอังกฤษแบบอังกฤษนะครับ หรือ British English เนี่ย ชั้นที่ติดกับพื้นเนี่ยเขาเรียกว่า ground floor และชั้นถัดไปเนี่ยที่อยู่สูงขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า first floor นะครับ คุณครูคิดลืมคิดประเด็นนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอังกฤษแบบอเมริกา ชั้นที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยจะใช้คำว่า first floor ได้เลย ส่วนชั้นที่เป็นชั้นที่สองที่อยู่สูงขึ้นไปเรียกว่า second floor คุณครูคิดลืมนึกไปว่า อ๋อ หนังสือเล่มนี้มันใช้อังกฤษแบบอังกฤษนะครับ โอเคเนาะ ฉะนั้นหมายความว่า ประโยคที่เขาบอกว่า There were five classroom มีห้องเรียนอยู่ทั้งหมด ห้า ห้อง and they were on the first floor แปลว่า ห้องเรียนทั้ง ห้า ห้องเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ชั้นที่ติดกับพื้นดินนะ มันจะอยู่ชั้นถัดไปนั่นก็คือชั้น สอง โอเคเนาะ ส่วนเขาบอกว่า the teacher's room was on the ground floor ห้องทำงานของครูก็อยู่ชั้นที่มันติดกับพื้นในภาษาไทยเรามันก็คือชั้น หนึ่ง โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะลูก ย้อนกลับไปฟังใหม่นะลูก ถ้าอังกฤษแบบอังกฤษ อ่ะครูคิดพูดใหม่นะ ถ้าอังกฤษแบบอังกฤษเนี่ย ชั้นที่อยู่ติดกับพื้นดินเนี่ยนะครับ หรือบ้านเราเรียกว่าชั้นหนึ่งเนี่ยที่อยู่ติดกับพื้นดินเนี่ย เรียกว่า ground floor ส่วนชั้นสองนะครับของคนอังกฤษเขาจะเรียกว่า first floor แต่ถ้าเป็นอังกฤษแบบอเมริกา ชั้นที่อยู่ติดกับพื้นดินเนี่ยเรียกว่า first floor ได้เลย แล้วก็ชั้นสองก็เรียกว่า second floor ตามคำศัพท์ที่เรารู้ โอเคเนาะ อ่า ประเด็นนี้ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ กดย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะลูกนะครับ ต่อไปประโยคต่อมาเขาบอกว่า the principal's office was next to the canteen. The principal จำได้ไหม principal แปลว่าอะไร Principal ตัวนี้แปลว่า ผู้อำนวยการหรือครูใหญ่ใช่ไหม Office คำนี้แปลว่าสำนักงาน ฉะนั้นก็แปลว่าที่ทำงานของคุณครูใหญ่เนี่ย was next to next to ตัวนี้แปลว่า next to แปลว่า ถัดจากหรือติดกับหรืออยู่ชิด โอเคไหม was next to the canteen แปลว่าออฟฟิศของครูใหญ่เนี่ย อยู่ติดกับอะไรลูก อยู่ติดกับโรงอาหาร โอเคนะ นะครับ จะจำได้อีกไหมว่า canteen เนี่ย มีคำคู่ของมันคือคำว่าอะไร cafeteria โอเคนะครับ อ่าจำนะ ต่อไป There was a playground in the old school. There was a playground in the old school. There was ตัวนี้จำได้ไหมเมื่อกี้ครูสอนในสไลด์ที่แล้วแปลว่า มี มีอะไร a playground playground ตัวนี้แปลว่า สนามเด็กเล่น in the old school นะครับ ก็คือมีสนามเด็กเล่นในโรงเรียนเก่านะครับ โรงเรียนที่มีสภาพเก่า มีสนามเด็กเล่นด้วยนะ มีเท่าไหร่ There was a There was a แปลว่ามีแค่สนามเด็กเล่นแค่อันเดียวนะครับ โอเคเนาะ มีสนามเด็กเล่นแค่อันเดียว The sports field The sports field at the old school was small. The sports field at the old school was small. สนามกีฬานะครับ The sports field นะครับ sports field ตัวนี้แปลว่าสนามกีฬา at the old school was small สนามกีฬาเป็นไงลูก สนามกีฬาที่โรงเรียนเก่าเป็นไง was small โอ้ เล็กนะครับ เล็ก ต่อไปประโยคต่อมานะครับ เขาบอกว่า There was a lot to learn about the old school. There was a lot to learn about the old school แปลว่า มีหลายสิ่งนะครับ There was แปลว่ามีใช่ไหม A lot แปลว่ามาก To learn learn ตัวนี้แปลว่าเรียนรู้นะครับ about the old school มีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากเกี่ยวกับโรงเรียนเดิม โอเคนะครับ ต่อมาเขาบอกอีกว่า see you see you แปลว่าแล้วเจอกัน แล้วเขาก็ตบท้ายด้วยชื่อของเขาเองนั่นคือชื่อว่า Bill โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ คุณครูคริสเนี่ยก็อยากให้นักเรียนนะครับ อ่านดู แล้วก็ลองถ้าอ่านแล้วเนี่ย ลองคิดทบทวนดูว่า เออ โรงเรียนเก่าที่บิลพูดถึงเนี่ย มีกี่ชั้น มีกี่ชั้น มีกี่ห้อง ห้องของห้องเรียนอยู่ชั้นไหน ห้องของคุณครูอยู่ชั้นไหน ห้องของครูใหญ่อยู่ตรงไหน ลองคิดดูนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ คราวนี้คุณครูคริสขอ move ต่อนะ move to นะครับ move to assignment ของหน้านี้เลยนะครับ เขาคือ fill in the blanks นะครับ fill in the blanks ก็คือเติมคำศัพท์ลงไป ข้อที่หนึ่งเขาเติมมาให้เนาะเขาบอกว่า the old school building was dot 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 years old แต่เขาเติมมาให้เป็น fifteen years old แปลว่า ตึกใน ตึกที่โรงเรียนเก่าเนี่ย มีอายุประมาณ สิบห้า ปีเนาะ ต่อมาข้อที่สองเนี่ยเขาใส่คำว่า there were dot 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 classrooms there were dot dot classrooms there were แปลว่า มีนะ มีอะไรนะครับ there were แปลว่ามี มีอะไร มี classrooms และเขาเว้นไว้ แปลว่าเขาให้เราเติมอะไรลูก เขาให้เราเติมจำนวนนะครับ อ่ะจำได้ไหม classroom ในโรงเรียนเก่ามีเท่าไหร่ โรงเรียนเก่ามีเท่าไหร่ มี five classroom นะครับ โอ้ขอโทษคุณครูคิดเติมผิดนะครับ five นะครับ There are five classrooms นะครับ ต่อไป ข้อที่ สาม เขาบอกว่า The principal's office was dot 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 the canteen was อะไรลูกจำได้ไหม The principal's office was next to the canteen นะครับ แปลว่า แปลว่านะครับ ห้องทำงานของคุณครูใหญ่เนี่ย หรือออฟฟิศของคุณครูใหญ่เนี่ย อยู่ติดกับโรงอาหาร โอเคนะครับ The principal's office was next to the canteen นะครับ ต่อไป โอเค อ่า อันนี้คิดหน่อยนะ There were no there were no there were ตอนที่สไลด์ก่อนครูสอนว่า there were แปลว่ามีหลายสิ่งใช่ไหม เขาเติม no เข้ามาอ่ะ There were no dot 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 in the classroom. There were no no อะไร อะไรในห้องเรียนไม่มีอะไร นึกออกไหม ในห้องเรียนไม่มี bookcase นะครับ bookcase b o o k book หนังสือ case นะครับ มาจาก case ที่แปลว่ากล่องนะครับ รวมกันเป็น bookcase มีหลายอันเติม s เข้ามา bookcase ตัวนี้แปลว่า ที่วางหนังสือหรือชั้นวางหนังสือนะครับ There were no bookcase in the classrooms โอเค นะครับ ต่อไป ข้อที่ ห้า นะครับ เขาบอกว่า The teacher's room was on the อ่า The teacher's room was on the ถ้าเป็นอังกฤษแบบอังกฤษเราควรตอบว่า เราควรตอบว่า The teacher's room นะครับ ก็คือห้องทำงานของคุณครูเนี่ย อยู่ที่ on the ground floor นะครับ ground floor นะครับ โอเคนะ เขาบอกว่า The teacher's room was on the ground floor แปลว่า ห้องทำงานของคุณครูเนี่ยอยู่ที่ชั้น หนึ่ง นะครับ ชั้นที่ติดกับพื้นดินเลย อังกฤษแบบอังกฤษใช้คำว่า ground floor แต่ถ้าเกิดเป็นอังกฤษแบบอเมริกาจะใช้คำว่า first floor โอเคเนาะ โอเค ต่อไป ข้อที่ หก There was a small dot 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 in the old school. There was a small dot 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 in the old school. A small อะไร A small อะไรจำได้ไหมอ่า A small sports field in the old school นะครับ There was a small sports field in the old school นะครับ อ่าโอเค ถูกต้องครับ There was a small sport field in the old school นะครับ แปลว่า มีสนามฟุตบอล เอ้ยสนามกีฬาเล็กในโรงเรียนเก่านะครับ โอเค จริงๆ เนี่ย เท่าที่ดูความหมายนะครับ มันไม่ได้แปลว่าโรงเรียนเก่านะครับ หมายถึงว่าโรงเรียนที่เขาอยู่เนี่ยเก่าแล้วนะครับ เขาเลยเรียกโรงเรียนตัวเองว่า the the old school นะครับ ก็คือโรงเรียนของเขาเนี่ยเก่าแล้วนะครับ โอเคเนาะ อ่า ฉะนั้นนะครับอ่าตอนนี้เราก็ครูคิดอัดวิดีโอมาประมาณสัก โอ้ยี่สิบสองนาทีละนะครับ ก็ก็นานพอสมควรเลยเนาะ แต่เนื้อหาไม่ขยับเลย โอเคนะครับ งั้นก็ โอเคนะครับ สิ่งที่คุณครูคริสอยากให้รู้นะครับ จริง ๆ ก็คือประเด็นหลักๆ ก็เลย ก็คือนั่นคือการใช้ there is there are there was แล้วก็ there were นะครับ คราวนี้เนี่ยพอรู้ there is เรื่อง there is there are there was there were แล้วเนี่ย คุณครูคริสเนี่ยอยากให้พวกนักเรียนนะครับ ลองเอามาประยุกต์โดยการอ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับ นี่ครับ เกี่ยวกับครูขอใช้คำว่าบทความนะครับ ที่ทอมนี่เขียนถึงเอ้ยที่บิลนี่เขียนถึงทอมนะครับ ลองอ่านดูแล้วว่าลองอ่านแล้วลองนักเรียนลองทำความเข้าใจดูนะครับ ว่าตัวเองนะเข้าใจไหมนะครับ หลังจากที่ทำความเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ย คุณครูคริสเนี่ยก็อยากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็ทำดูแล้วเนี่ยลองเช็คดูว่าตัวเองเนี่ยทำตรงกับครูคริสไหม ถ้าถามว่าถ้าทำแล้วผิดเป็นไรไหม คุณครูคริสก็เลยบอกว่าบอกเลยว่าไม่เป็นไรนะลูก คนเรามันมีถูกมีผิดได้ ฉะนั้นถ้าผิดแล้วเนี่ยเราก็ทำไงครับ แก้ไขตัวเองใหม่ซะก็เท่านั้น แล้วก็จำไว้ว่าอ๋อเราผิดนะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ คุณก็ควรอ่านให้มันรู้ โอเคไหม ถ้าเกิดไม่รู้ก็ควรอ่านให้มันรู้ ถ้าอ่านแล้วไม่รู้อีกก็กดย้อนกลับไปดูว่าคุณครูคริสสอนตั้งแต่แรกเนี่ย อธิบายตั้งแต่อังกฤษแบบอังกฤษ อังกฤษแบบอเมริกาเนี่ยคำศัพท์แต่ละคำมันแปลว่าอะไรนะครับ คุณครูคริสก็ อยากให้นักเรียนนะครับ เข้าใจว่าอังกฤษนะบางทีมันไม่ได้มีแต่คำศัพท์คำเดียวมันสังเกตไหมมันไม่ได้แปลได้คำเดียวนะลูก มันแปลได้หลายทางมาก ฉะนั้นเนี่ยอังกฤษมันมีหลักๆอยู่สองแบบก็คืออังกฤษแบบอังกฤษ แล้วก็อังกฤษแบบอเมริกานะครับ ถ้าเกิดใช้ถูกใช้ผิดยังไงก็ค่อยว่ากันทีหลัง แต่ก็ฝึกให้มันรู้ไว้ก่อน โอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็คุณครูคิดก็อัดวิดีโอนี้มาประมาณสักยี่สิบสี่นาทีละ ครูคิดว่านักเรียนก็คงจะ เมื่อไหร่จะจบสักที ก็อ่างั้นก็ คุณครูคริสก็จะจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้สอนด้วยตัวเองอ๋อไม่ได้สอนแบบเรียลไทม์ก็เลยต้องอัดวิดีโอมาสอน แล้วก็ขอโทษด้วยที่ภาพมันจะกระตุกนึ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 กหน่อยนึง เพราะว่าคอมของครูคริสก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ซื้อมาเพื่อออกแบบว่าโดยการอัดวิดีโอนะครับ มันก็ตึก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 หน่อยหนึ่งไว้ก็ไว้วันหลังเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพื่อเป็นการไถ่โทษเนาะว่าจะเอาอะไรไถ่โทษกันได้บ้าง โอเคนะครูคริสก็หวังว่านักเรียนก็คงจะอ่าดูไปยิ้มไปเหมือนครูคริสที่อัดวิดีโอไปแล้วก็ยิ้มไปนะครับอ่าโอเค so I hope you will have a good day, okay? So everybody, goodbye.